สวัสดีค่ะ น้องๆทุกคน ต้อนรับเข้าสู่รายการครูโยชวนคุยไขรหัสเทคนะคะ ครูโยเองค่ะ เคยลองคิดเล่นๆกันไหมคะว่า เอ๊ะ รอบๆตัวเราเนี่ยอาจจะมีโลกอีกใบซ้อนอยู่ โลกที่แบบเล็กจิ๋วมากๆ จนเรามองไม่เห็นเลย วันนี้ค่ะ เราจะมาไขรหัสของเทคโนโลยีสุดเจ๋ง ที่จะพาทุกคนไปประจนภัยในโลกใบเล็ก ๆ ที่ว่านี้กัน รับรองว่าตื่นเต้นสุดๆ ไปเลยค่ะ อ่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ในหยดน้ำใสๆแค่หยดเดียวเนี่ยนะ มันอาจจะเป็นบ้านของสิ่งมีชีวิตเป็นล้านๆตัวเลยก็ได้นะ พวกมันอาจจะกำลังว่ายน้ำเล่นกันอยู่ หรืออาจจะกำลังสร้างเมืองของตัวเองอยู่ในนั้นก็ได้ ใครจะไปรู้ น่าทึ่งใช่ไหมล่ะคะ แล้วกุญแจดอกสำคัญที่จะเปิดประตูพาเราเข้าไปสำรวจโลกใบจิ๋วที่ว่านี้ จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยค่ะ นอกจาก กล้องจุลทรรศน์ ใช่แล้วค่ะ อุปกรณ์สุดวิเศษที่จะเปลี่ยนมุมมองของเราไปตลอดกาลเลย กล้องจุลทรรศน์หรือที่เราเรียกกันว่าไมโครสโคปเนี่ยนะคะ พูดง่ายๆเลยก็คือเครื่องมือที่เอาไว้ส่องดูของเล็กๆ ที่ตาเรามองไม่เห็นนั่นเองค่ะ ที่มาของชื่อก็เก๋มากเลยนะ มาจากภาษากรีกโบราณสองคำมารวมกัน คือคำว่า micros ที่แปลว่าเล็ก กับคำว่า scopio ที่แปลว่ามอง พอมารวมกันปุ๊บ ก็เลยกลายเป็นมองของเล็กๆนะคะ ตรงตัวสุดๆเลย เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มการเดินทางของเรากันเลยดีกว่า โดยการย้อนอดีตกลับไปดูกันหน่อยว่า ใครกันนะ ที่เป็นคนแรก ๆ ที่ค้นพบโลกใบจิ๋วนี้ การเดินทางครั้งนี้มันเริ่มมานานมากแล้วนะคะ ตั้งแต่ 400 กว่าปีก่อนนู้นเลย แต่จุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ ก็คือตอนที่โรเบิร์ตฮุกเนี่ยเขาลองเอาไม้คอร์กมาส่องดู แล้วก็ไปเจอห้องเล็กๆ เต็มไปหมด เขาเลยเรียกมันว่าเซลล์ เป็นครั้งแรกของโลกเลย และหลังจากนั้นไม่นานอันโตนีฟันเลเวนฮุกก็ทำเรื่องที่น่าทึ่งกว่า คือเขาไปเจอสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ ดิ้นไปดิ้นมาอยู่ในหยดน้ำ โอ้โห โลกเราเปลี่ยนไปเลยค่ะ จนมาถึงยุคใหม่ที่เราสร้างกล้องจุลทรรศน์สาดอิเล็กตรอนได้สำเร็จ คราวนี้แหละเราเห็นได้ลึกจนแทบไม่น่าเชื่อเลยค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ในห้องแลบของเราให้ดีขึ้นอีกนิดดีกว่านะคะ มาดูกันเลยว่าแต่ละชิ้นส่วนของเขาเนี่ยทำหน้าที่อะไรกันบ้าง เริ่มจากส่วนที่เป็นโครงสร้างหลักๆ กันก่อนเลยค่ะ ส่วนประกอบพวกนี้นะคะ เปรียบไปก็เหมือนกับเป็นโครงกระดูกของกล้องเลยค่ะ มีฐานที่เป็นเหมือนเท้า คอยรับน้ำหนักทั้งหมดเอาไว้ มีแขนให้เราจับเวลาจะยกไปไหนมาไหน ลำตัวของมันก็คือลำกล้องค่ะ ส่วนเวทีสำหรับนักแสดงของเราก็คือแท่นวางวัตถุนั่นเอง แล้วก็ต้องมีที่หนีบสไลด์คอยล็อกตัวนักแสดงของเราไว้ ไม่ให้ดิ้นไปไหนค่ะ มาถึงส่วนที่เป็นหัวใจสำคัญของกล้องแล้วค่ะ ระบบเลนส์นี่เอง ส่วนนี้แหละค่ะคือเวทมนต์ของจริง เริ่มจากเลนส์ใกล้ตา คืออันที่เราใช้ส่องดู มีจานหมุนให้เราคลิกคลิกคลิกเพื่อเลือกกำลังขยายได้ และที่เด็ดสุดเลยก็คือ เลนส์ใกล้วัตถุนี่แหละค่ะ ที่มีพลังซูมหลายระดับ ตั้งแต่ 4 เท่า 10 เท่า 40 เท่า ไปจนถึง 100 เท่าเลยทีเดียว และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดก็คือระบบแสงกับการปรับภาพค่ะ เราต้องมีแหล่งกำเนิดแสงหรือหลอดไฟ แล้วก็มีเลนส์รวมแสงกับไดอะแฟรมที่ทำงานคู่กันเหมือนม่านตาของเราเลย คอยปรับแสงให้สว่างพอดีพอดี และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือปุ่มวิเศษ 2 ปุ่มค่ะ ปุ่มปรับภาพหยาบ เอาไว้ใช้หาภาพตอนแรก ส่วนปุ่มปรับภาพละเอียด เอาไว้หมุนปรับให้ภาพคมชัดกริบเลยค่ะ พอเรารู้จักส่วนต่างๆ หมดแล้ว ก็ถึงเวลาลงมือจริงกันสักที ไม่ยากเลยค่ะ มีแค่ 5 สเต็ปง่ายๆ เท่านั้นเอง ทำตามนี้รับรองว่าใช้กล้องเป็นเหมือนมือโปรเลย เคล็ดลับง่ายๆ เลยนะคะจำไว้เลย 1. ให้เริ่มที่กำลังขยายต่ำสุดก่อนเสมอ 2. ใช้ปุ่มใหญ่หรือปุ่มปรับภาพหยาบหาภาพให้เจอก่อน 3. พอเจอแล้วก็เลื่อนให้มันมาอยู่ตรงกลาง 4. ค่อยเพิ่มกำลังขยายให้สูงขึ้น และข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ที่สำคัญมากๆๆๆเลยก็คือ ให้ใช้เฉพาะปุ่มเล็ก หรือปุ่มปรับภาพละเอียดเท่านั้น ในการปรับให้ภาพคมชัดค่ะ ครูโยขอย้ำอีกทีนะคะ นี่คือกฎเหล็กเลยค่ะ เวลาที่ใช้เลนส์กำลังขยายสูงๆ อย่าง 40 เท่าหรือ 100 เท่า ห้ามเด็ดขาดเลยนะคะ ที่จะไปหมุนปุ่มปรับภาพหยาบ เพราะไม่อย่างนั้นเลนส์อาจจะกระแทกแผ่นสไลด์แตกได้เลยนะ พังทั้งเลนส์พังทั้งสไลด์ ไม่คุ้มเลยจำไว้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเห็นอะไรที่มันเล็กยิ่งไปกว่านั้นอีกล่ะคะ เล็กระดับเชื้อไวรัส หรือว่าส่วนประกอบข้างในเซลล์เลยเนี่ย กล้องธรรมดาอาจจะเอาไม่อยู่แล้วค่ะ เราต้องอัปเกรดไปอีกขั้น และนี่คือร่างสุดยอดของกล้องจุลทรรศน์ค่ะ กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอน ความแตกต่างมันอยู่ตรงนี้ค่ะ คือกล้องธรรมดาจะใช้แสงกับเลนส์แก้วใช่ไหมคะ แต่อันนี้เขาใช้ลำอิเล็กตรอนยิงผ่านสนามแม่เหล็กไฟฟ้าแทน ผลก็คือกำลังขยายมันพุ่งจากหลักพันเท่า ไปเป็นระดับล้านเท่าได้เลยค่ะ สุดยอดไปเลย 1 ล้านเท่า โอ้โห แค่ลองนึกภาพตามนะคะว่า เราจะมองเห็นรายละเอียดได้ขนาดไหน โลกที่เราไม่เคยจินตนาการถึงมาก่อนเลย มันถูกเปิดเผยออกมาด้วยพลังขยายที่มหาศาลขนาดนี้ล่ะค่ะ ซึ่งเจ้ากล้องอิเล็กตรอนเนี่ยเขาก็จะมีพี่น้องอยู่ 2 แบบหลักๆ ค่ะ แบบแรกชื่อ TEM ตัวนี้จะเก่งเรื่องการส่องทะลุวัตถุ ให้เราเห็นโครงสร้างข้างในเลยค่ะ เหมือนเรามีตาเอ็กซเรย์เลย ส่วนอีกแบบคือ SEM ตัวนี้จะถนัดการสแกนที่พื้นผิวทำให้เราเห็นภาพออกมาเป็น 3 มิติที่แบบโอ้โหสมจริงสุดๆ ไปเลยค่ะ มาถึงตรงนี้ทุกคนคงเห็นแล้วใช่ไหมคะว่ากล้องจุลทรรศน์เนี่ยมันเป็นมากกว่าเครื่องมือวิทยาศาสตร์ธรรมดาธรรมดา มันไม่ได้แค่ขยายของให้ใหญ่ขึ้นเฉยๆ แต่มันได้ขยายขอบเขตความรู้และจินตนาการของมนุษย์เรา ให้กว้างออกไปอย่างที่ไม่มีอะไรมาหยุดได้เลยค่ะ และก่อนจะจากกันไปวันนี้ ครูโยก็มีคำถามสุดท้ายทิ้งไว้ให้คิดกันเล่นๆค่ะ ถ้าตอนนี้น้องๆ มีกล้องจุลทรรศน์วางอยู่ตรงหน้าเลย อยากจะหยิบอะไรมาส่องดูเป็นอย่างแรกคะ ลองคิดดูนะคะ เพราะบางทีการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ก็อาจจะเริ่มต้นมาจากความสงสัยเล็กๆ ของเรานี่แหละค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ